Manker T02 T02 Manker T02 นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉาย Everyday Carry นะครับ ซึ่งมีความพิเศษก็คือใช้แบตเตอรี่ AA 2 cells นะครับ หรือไม่ก็ใช้ 14500 นะ 14500 batteries 2 cells นะครับ 2 เซลล์ใส่เข้าไปในตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่งราคาจำหน่ายของไฟฉายตัวนี้นะครับ ซื้อจากต่างประเทศอยู่ที่ 49.95 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 1,600 1,700 1,800 อะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ซื้อจากต่างประเทศนะครับ ไม่ได้ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ด้านหลังก็มีรายละเอียดของแสงนะครับ Lumens กับ Runtime บอกนะครับ ตัวนี้เป็น IPX8 นะครับ แสงไปได้ถึง 144 เมตร วงเล็บ 211 เมตร เมื่อใช้แบตเตอรี่ 14500 นะครับ Impact ที่ 2 เมตร นะครับ กล่องก็จะมาแบบนี้ แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกไว้คร่าวๆนะครับ ตัวไฟฉายมาในถาดนะครับ ในนี้จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมี UI ที่ค่อนข้างที่จะ ต้องทำความเข้าใจประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่า Manker เนี่ยมี UI เป็นของตัวเองนะครับ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่งเลย ในนี้จะมี spare O-ring ให้มานะครับ เส้นเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีสายคล้องไม่มีซองให้นะครับ ตัวไฟฉายนะครับ ก็จัดเป็นไฟฉายในคลาส Everyday Carry นะครับ แต่ค่อนข้างที่จะเต็มไม้เต็มมือหน่อย มีด้ามนะครับ ค่อนข้างที่จะแบนนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยม แบนๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีลายกันลื่นด้านข้างนะครับ ดีไซน์มันก็ดู หน้าตาแปลกดีนะครับ ส่วนของโครงสร้างของไฟฉายทั้งหมดเลยผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize สีดำด้านนะครับ ซึ่งทำสีออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ น้ำหนักก็ประมาณหนึ่งเลยเมื่อใส่แบตเตอรี่นะ เพราะว่าตัวไฟฉายเนี่ยออกแบบมาให้ต่างไปจากไฟฉายทั่วๆไปที่หน้าตาดูเหมือนกับทรงกระบอกอะไรแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะออกแบบมาให้มันดูแบนๆ คล้ายๆเป็นบุหรี่ไฟฟ้ารีโมทหรือว่าเป็นคล้ายๆเป็นอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะครับ หน้าตาดู ล้ำสมัยดีนะครับ ดูแปลกดีนะครับ ซึ่งจริงๆดีไซน์นี้ก็ทำให้ผมนึกถึง Surefire PLR-A นะครับ Stiletto นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่ผมใช้งานบ่อยมากที่สุดนะครับเป็น EDC แต่ตัวนี้แบตเตอรี่มัน built in นะครับ อยู่ข้างในมีตัว Stiletto Pro ออกมาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ตัวนี้รีวิวไปแล้วไปหาดูรีวิวได้นะครับใน YouTube Channel ของผมนะครับ ตัวนี้ 6,000 5 3,000 3,800 หรือ 3,500 นี่แหละนะครับ 650 ลูเมนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ built in ชาร์จได้ในตัวแล้วก็มีสวิตช์ข้าง มีสวิตช์ท้ายนะครับ ดีอยู่นะ แสงดีมากเลยนะครับ แล้วก็ set up custom function อะไรอย่างนี้ได้ด้วย หน้าตาคล้ายกันนะครับ ไซส์คล้ายๆกันเลย แต่ว่าดีไซน์เนี่ย ตัวนี้มีสวิตช์ซ้ายและสวิตช์ข้าง ตัวนี้มีแต่สวิตช์ข้างอย่างเดียวนะครับ แล้วนี้เป็นแบต built in น้ำหนักเบา ส่วนตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ AA 2 เซลล์นะครับ หรือว่า 14500 2 เซลล์อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ ส่วนของด้านหน้าจะเห็นว่า Stainless Steel Bezel จะถูกนำมาใช้ในไฟฉายตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ทำออกมาให้มันดูแข็งแรงทนทานเวลาตกกระแทกนะครับ Reflector เป็น Smooth Reflector แล้วก็ LED ข้างในเป็น Cree XHP35 นะครับ HD นะครับ ให้แสงสว่างสูงสุดที่ 1,500 ลูเมนส์นะครับ วงเล็บเมื่อใช้แบตเตอรี่ 14500 2 ก้อนเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าใช้แบตเตอรี่ AA นะครับ แสงตัวนี้นะครับใช้ AA 2 ก้อนเนี่ยแสงสว่างสูงสุดที่ 800 ลูเมนส์เลยก็ถือว่าค่อนข้างสว่างแล้วนะครับ กับแบตเตอรี่ AA 2 ก้อนเนี่ย 3 โวลต์เนี่ย 800 ลูเมนส์นี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีส่วนของหัวนะครับ ไฟฉายด้านข้างก็จะเป็นร่องระบายความร้อน ซึ่งออกแบบมาให้สามารถที่จะใช้จับถืออย่างนี้ได้ด้วยนะครับ จับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเปิดแรงมากๆ ร้อนนานๆ ก็จับไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็น heat sink ที่ค่อนข้างออกแบบมาค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดี ตัวสวิตช์เองก็เป็นสวิตช์เดี่ยวนะครับ ซึ่งก็จะอยู่บริเวณด้านข้างบนนะครับ ฝั่งที่เป็นด้านแบนของตัวไฟฉาย มีลักษณะคือหน้าตาเหมือนรูปหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ยางสีเทา มีไฟ indicator บอกแล้วจมอยู่ในตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่ไปกระแทกไม่เบียดโดนนะครับ เวลาใส่กระเป๋ากางเกงใส่ซองเนี่ยมันก็ไม่ไปขูดขีดโดนเสื้อผ้าอยู่แล้วนะครับ มีสกรูยึดวงจรอยู่ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี serial number อยู่ ตรงนี้จะเป็น pocket clip นะครับ ซึ่งคลิปนี้ทำด้วยสแตนเลสทำผิวแบบซาตินนะผิวทรายนะครับ เหมือนกับตัว body เลยนะพ่นทรายแต่ว่าเป็นสีเงินนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะมีความยาวแล้วมีtension ค่อนข้างมากนะครับ มาก ๆ เลยคือแทบจะไม่ให้ตัวเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะหักไหมถ้าโดนง้างแรงๆ แต่ว่าเท่าที่ดูคือยึดด้วยสกรูค่อนข้างแน่นหนาดีนะครับ เสียดายที่ตัวคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแบบ one way คือไม่สามารถที่จะใส่ reverse ได้นะครับ หรือว่าใช้งานพกพาแบบคว่ำหรือว่าหงายได้ แล้วก็ตัวคลิปเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ แน่นมากผมลองใช้งานกับของกางเกงเนี่ย เสียบเข้าเสียบออกเนี่ย ดึงออกอ่ะไม่ยากแต่ว่าดึงเสียบเข้าเนี่ยค่อนข้างยากนะ เพราะว่าตัวคลิปมันเป็นอลูมิเนียมแข็งนะครับเป็นไม่รู้อลูมิเนียมสเตนเลสนะ แต่มันแข็งมากนะครับ ไม่ค่อยให้ตัวเท่าไหร่ นะครับ ส่วนของด้ามเองก็จะมีการทำ knurling เป็นร่องนะครับ แนวขวางให้เราสามารถที่จะจับถือลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือว่าจับถืออย่างนี้ แม่นยำแน่นอนนะครับ กระชับมือได้อย่างสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีการเซาะร่องนะครับ ลงไปเพื่อลดน้ำหนักของวัสดุนะครับ ให้มันบางลงน้ำหนักน้อยลง แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงด้วย เป็นการแบ่งช่องแบตเตอรี่ด้านในนะ compartment ด้านในให้มันเป็นช่องโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีชื่อยี่ห้อนะครับ Manker นะครับ ชื่อรุ่น T02 หรือว่า T02 นะครับ T02 อยู่บริเวณด้านในนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมี proof mark ด้านหลังจะมี indicator นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวสัญลักษณ์นะครับ บอกไว้ว่าเป็นการใส่แบตเตอรี่ด้านไหนนะครับ ช่องไหนหันด้านไหนบวกลบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนท้ายเองตรงนี้ไม่ได้เป็นสวิตช์อะไรนะครับ เป็นฝาท้ายซึ่งล็อกไปด้วยระบบ knob นะครับ หรือว่าเป็นลูกบิดนะครับ เป็นลูกหมุนกลมๆ ไม่มีรูร้อย lanyard อะไรนะครับ รุ่นนี้สามารถวาง tail stand ได้นะครับ แล้วก็ anti rolling มีเพราะว่าตัวนี้มันแบนนะครับ คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันบ้างนะครับ การเปิดก็คือการหมุน knob อันนี้ออกมานะครับ ซึ่ง knob เองก็จะสูงเลยฝา จริงๆทำขอบฝาสูงมาอีกมันจะดีมาก และทำ lanyard hole ไว้นะครับ ตัวสปริงเนี่ยจะดีดออกมาแรงมากนะครับ เป็นสปริง gold plate นะครับ แล้วก็จะมีcontact บอกถึงสัญลักษณ์ ตรงนี้ผมทดลองใช้แบตเตอรี่ Panasonic Alkaline นะครับ ใส่เข้าไปคือด้านหนึ่งใส่ positive negative นะครับ ถ้า positive ก็คือเป็นด้านที่ไม่มีสปริงครับ ส่วนด้านที่มีสปริงเนี่ยจะเป็น negative ก็คือด้านลบนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นการปิดฝาเข้าไปลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ต้องใช้ 2 มือช่วยนะครับ จับลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ดันเข้าไปก่อน ให้มันอยู่ลักษณะอย่างเงี้ย แล้วค่อยๆหมุนนะครับ ตัวฝากลับเข้าไป ซึ่งจริงๆต้องเล็งให้ดีนะครับ อย่างนี้ แล้วก็หมุนนะครับ มีO-ring ติดตั้งมาแล้วนะครับ บริเวณฝา ฝาก็ปิดแน่นหนาดีนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะใช้งานยากนิดนึง ไม่เหมือนไฟฉายทั่วๆไปที่ท้ายกลมนะครับ สามารถจะหมุนฝาท้ายเข้าไปเลย แต่นี้เป็นการออกแบบ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องออกแบบดีไซน์แบบนี้นะครับ ตัวนี้จริงๆ คือผมติอยู่อย่างเดียวคือ มันไม่มี lanyard hole นะครับ ซึ่งจริงๆ ไฟฉายอย่างเงี้ยน่าจะมีนะ SureFire เองก็ไม่มีนะครับ แต่ SureFire สามารถใส่ lanyard ได้ที่คลิปด้านบน ตัวนี้ก็ต้องใส่ที่คลิปเหมือนกันนะครับ โอเคนะ คราวนี้เราลองมาดูนะครับ UI กันนะครับ Manker เองก็ออกแบบ UI ของตัวเองมาแบบนี้มาเสมออยู่แล้วนะครับ ใครๆที่คุ้นเคยกับ Manker ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยใช้หรือไม่เคยทราบเลยนะครับ ไม่เคยมีประสบการณ์ก็เดี๋ยวมาลองดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดปิดไฟฉายนะครับที่โหมด Moonlight นะครับ ก็คือ tap switch 1ครั้งนะครับ ไฟจะติดมาที่ Moon นะครับ โหมดต่ำที่สุดนะครับของไฟฉายตัวนี้ซึ่ง custom ได้ด้วยนะครับ โหมด Moon สามารถ custom ได้ละเอียดเลยนะครับตัวนี้ Moon อยู่ที่2ลูเมนนะครับ ถ้าเป็น AA แต่ถ้าเป็น 14500เนี่ยอยู่ที่3ลูเมนส่วน runtime เนี่ย76 ชั่วโมงนะครับ กับ 75 ชั่วโมงตามลำดับนะครับ คือถือว่า 2-3 ลูเมนที่ 70 กว่าชั่วโมงเนี่ยถือว่านานแล้วนะครับ นานมาก ๆ เลยกับแบตเตอรี่ 2 ก้อนแค่นี้นะครับ ส่วนการปิดก็คือการกดค้างนะครับ เพื่อปิดนะครับ กด tap เปิด Moon นะครับ หลังจากที่เปิดมาแล้วต้องการจะปรับความสว่างนะครับ brightness adjustment นะครับ ก็คือทำการ tap switch หรือว่า click switch นะครับ แต่ละครั้งลงไป ก็จะเป็นการปรับความสว่างสูงขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะรีวิวเป็น AA นะครับ Alkaline อยู่ที่ 50 ลูเมนส์นะครับ 180 ลูเมนนะครับที่ 5 ชั่วโมง 50 ลูเมนที่ 13 ชั่วโมงนะครับ 325 ลูเมนที่ 3 ชั่วโมง แล้วก็ 800 ลูเมนนะครับ ต้องเข้าได้ด้วยการกด double click นะครับเท่านั้นนะครับ จะเป็น 800 ลูเมนนะครับ ก็อันนี้ยังไม่ 800 เต็มๆ เพราะแบตมันจะหมดแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ 1.2 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณ ส่วน 14500 เนี่ยจะอยู่ที่ 153 ลูเมน 477 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือว่า 499 เนี่ย แล้วก็เป็น 850 ลูเมน แล้วก็ 1,500 ลูเมนนะครับ ส่วน runtime ก็ 5 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 1.2 ชั่วโมง แล้วก็ 1 ชั่วโมงทุกวันนะครับ แต่ runtime เนี่ยที่โหมดเทอร์โบที่ 1,500 ลูเมนกับ 800 ลูเมนเนี่ยไม่ได้อยู่นานตลอดนะ เพราะว่าไฟมันอาจจะร้อนนะครับ แล้วก็drop ความสว่างลง ส่วนลักษณะของแสงจะเป็นลักษณะที่มีhotspot ค่อนข้างที่จะกลางๆนะครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีspill พอใช้งานได้ เพราะว่า reflector เป็น smooth reflector มีแสงเป็น natural white นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น natural white มา แสงอมเหลืองนะครับ แล้วก็สวิตช์เองก็จะเป็นสวิตช์ส่วนที่เป็นตัวบอกระดับพลังงานที่เหลืออยู่นะครับ ตรงนี้แบตเหลือน้อยแล้วจะเป็นชมพู ถ้าน้อยไปอีกก็จะเป็นแดงนะครับ ซึ่งการแสดงแสงของตัวสวิตช์นะครับก็จะบอกอยู่ว่า 70%ขึ้นไปนะจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ 50%จะเป็นลงมานะครับจะเป็นสีม่วงนะครับที่เป็นอยู่ตอนนี้คือ 50%นะครับ แล้วก็ถ้าแดงเนี่ยต่ำกว่า 20%ก็เป็นการบอก range ของแบตเตอรี่นะครับว่า 20%แดงนะครับคือวิกฤตแล้วต้องระวังต้องเปลี่ยน 50%ม่วงคือตอนนี้นะครับน้ำเงินก็คือเกิน 70 ขึ้นไปก็ถือว่าเพียงพอการใช้งานระยะยาวได้นะครับค่อนข้างที่จะดี ส่วนการใช้งานโหมดอื่นอย่างเช่นการ setup นะครับอื่นๆ เช่นปรับ Moonlight นะครับกด 4 คลิก เดี๋ยวลองดูว่ามีไหมนะครับ 1 2 3 4 การ tap สวิตช์แต่ละครั้งนะจะเป็นการปรับ Moonlight ซึ่ง Moonlight เนี่ยนะครับเราสามารถปรับนะครับความสว่างของ Moonlight ได้ตามที่เราต้องการนะครับ น่าจะมี 7-8 ระดับอยู่แหละนะครับ ซึ่งการปรับนี้วิธีก็คือเราเปิดไฟขึ้นมาก่อนนะครับ ที่ระดับอะไรก็ได้แล้วกด 4 คลิกนะครับ from on นะครับ four click from on นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ไฟจะเข้าโหมด Set up คราวนี้เรา tap สวิตช์แต่ละครั้งนะครับ ไฟก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ Moonlight แล้วแต่เราชอบเลย ผมใช้ Moonlight ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เบามากไม่ได้แรงมาก แล้วจะเอาก็กดสวิตช์ตัดไฟไปแค่นี้นะครับ เรา tap มาใหม่ไฟก็จะจำ Moonlight ที่เรา custom ไว้แล้วนะครับ ส่วนการเลือกโหมดนะครับ หลังจากที่เราเปิดไฟมาแล้วนะครับ เราปรับความสว่างไปที่ระดับต่างๆ ยกเว้น Moonlight กับ Moonlight Strobe Turbo จะไม่มี mem นะครับ อย่างเช่นผมเปิดระดับความสว่างประมาณนี้แล้วผมปิดไป ถ้าผมต้องการจะเรียก Memory ล่าสุดที่ใช้ขึ้นมา ก็คือกดสวิตช์ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ไฟติดก็ปล่อยก็จะเป็นการเรียก Memory ล่าสุดที่ใช้งานออกมา ให้เราใช้งานได้นะครับ ส่วนโหมดเทอร์โบนะครับ กดได้จังหวะตั้งแต่จังหวะไฟปิดหรือเปิดก็ได้ด้วยการกด double click นะครับ จะเป็นการเข้ากรุ๊ปที่ 2 คือเป็นแรง แต่ตอนนี้แสงมันไม่ค่อยแรงเพราะว่าแบตเตอรี่มันจะหมดนะครับ tap สวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเข้า strobe นะครับ ไม่มี mem tap อีกก็จะเป็น SOS นะครับ กระพริบ 3 ครั้งเว้นแล้วก็กระพริบ 3 ครั้งเป็นชุดนะครับ tap อีกก็จะเป็น beacon นะครับ location beacon เป็นการ blink นะครับ ทุกๆ 2 วินาทีจะ blink ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วก็กด double click หรือว่ากด tap เพื่อปิดหรือ double tap อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการเข้าโหมด standby ซึ่งไฟสวิตช์มันจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็น Dragon Eye นะครับ Blue Pink Red อะไรเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆ แล้ว tap อีกก็จะเป็นการกลับมาที่โหมดแสงธรรมดานะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็จะมีโหมด Engineer Mode กดค้างไว้นะครับ อะไรแบบเนี้ยนะครับ 4 วินาทีแล้วกด 4 คลิกติดติดกันนะเป็นโหมดซับซ้อนของเขาอะผมจะไม่แนะนำอะไรมากนะ เพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อน พื้นๆแล้วก็ UI ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่คือ Manker นะครับ T02 หรือว่า T02 นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม HEBI RAIDEN Out.